ครับสวัสดีครับผมช่างเกียร์ครับผมวันนี้ผมก็พามาดู Super Cub 2022 ใส่แคมนะครับผมแคมเป็นแบรนด์ของผมนะครับผมนี่หน้าตาก็แบบนี้เลย GTW นะครับผมก็เป็นช่างเกียร์เทวินนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ผมได้ทำการใส่เรียบร้อยนะครับผมนี่แคมเดิมอยู่นี่นะครับนี่แคมเดิมนะครับผมโอเคสเตอร์หลังนะครับอันนี้สเตอร์หลังเป็นเดิมๆนะครับผม37ฟันนะครับผมเตอร์หน้า14นะครับเตอร์หลัง37นะเตอร์หน้า14เดิมๆไม่มีการ remap นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเสียบโค้ดดูครับผมว่ามีการแฟลชโค้ดไหมอะไรไหม โอเคครับอันนี้เราก็จะมาทำการเช็คดูนะครับว่ารถ remap มาหรือเปล่าอันนี้นะครับแฟลชโค้ด0นะครับ0เลยนะโอเคอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะ โอเคครับผม สตาร์ทแล้วโอเคครับแบบนี้ก็เหมือนเราเพิ่มแคมเข้าไปคันนี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือมีแค่แคมกับเฟืองแต่งนะครับเฟืองแต่งก็เป็นเฟืองไล่เบาเฉยๆนะไม่ใช่เฟืองบิดแคมไม่ใช่เฟืองอะไรนะครับก็คือมีอยู่ก็เลยใส่นะครับผมก็มีใส่แคมกับเฟืองนะครับผมสองอย่างเดี๋ยวเราลองไปดูหน้าไมล์กันนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่เนาะโอเคครับ